การเปลี่ยนรูปแบบของกายเนื้อ ร่างกายเนื้อของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกของคุณได้เข้าสู่กระบวนการแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันจะทำให้แพทย์หลายคนที่อยู่บนโลกของพวกคุณต้องงุนงง เพราะความเสื่อมสภาพของร่างกายเนื้อและอวัยวะเก่าต่างๆ ดูเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายโดยรวมของคนไข้แต่อย่างใดเลย ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ามันกำลังมีโครงสร้างใหม่และอวัยวะใหม่ของร่างกายเนื้อที่มีความหนาแน่นทึบตันน้อยกว่าถูกสร้างขึ้นมาซ้อนทับของเก่านี้อยู่ และเมื่อใดที่โครงสร้างใหม่ที่มีระดับความสั่นสะเทือนสูงกว่าถูกสร้างเสร็จแล้ว โครงสร้างเก่าก็จะเริ่มหมดหน้าที่ลง และตัวตนแก่นแท้ของบุคคลผู้นั้นก็จะถูกยกระดับขึ้นไปสู่ระดับความสั่นสะเทือนที่สูงกว่า